แต่ถ้ามึงยิงเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับไปแม่งยี่สิบสี่ลำเลยครับ เอาให้ครางเป็นหมาไปเลยนะครับ เอาให้ครางเป็นหมาไปเลย นะครับเจ็บช้ำน้ำใจมานมนานแล้วนะครับ ไปยิงเขาก่อนเขาก็ต้องสวนกลับนะครับสวนกลับแล้วจะมาล้อมเป็นหมาทำไมเล่า นะ นะครับ แต่เราเนี่ยด้วยความเป็นสุภาพบุรุษนะ ต้องรอเขายิงก่อนทุกทีนะครับ น้องๆ ทหารตำรวจ หรือจะเป็นอสนะครับ อย่าไปแชร์ภาพ อย่าไปถ่ายภาพลงสื่อนะครับ ที่ท่าน ยิงมีน้องท่านหนึ่งเป็นทหาร ปืนใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยิงเนี่ย นะครับ อย่าไปทำเลยครับ อย่าไปทำเลยครับ มันจะทำให้เราเสียเปรียบนะครับในด้าน ไปฟ้องความชั่วความระยำของเขมรให้ชาวโลกรับรู้นะครับ น้องน้องอย่าไปทำเลยนะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับ ไม่เห็นชื่อนะครับไม่เห็นชื่อแต่อย่าไปทำเลยลูกนะครับอย่าไปทำเลย นะ ผู้บังคับบัญชาเขาก็ไม่มีโอกาสมาเน้นย้ำหรอกเดี๋ยวจบเรื่องจบราวเขาคงเรียกไป ว่ากล่าวตักเตือนนะครับหมาอย่าไปทำลูกนะ ตามองศัตรูไม่กระพริบดีกว่านะครับตั้งพิกัดให้แม่นนะครับ พ่นกระสุนไปแต่ละนัดเนี่ยให้มันเปรี้ยๆนะครับ ผลการเจรจาก็เบื้องต้นนะครับเอาว่าตกลงให้ตกลงหยุดยิงกันตอนเที่ยงคืนนะครับแต่ก็ยังมีเงื่อนไขอยู่นะครับ เพราะเขมรไม่มีอะไรแล้วบอกขอให้เราหยุดยิงนะครับ ทางเราก็บอกว่า ก็ที่เกิดเรื่องเนี่ยเพราะคุณมายิงเราก่อนคุณบุกรุกเราก่อนนะครับ ทั่วโลกก็รับรู้แล้ว สหประชาชาตินะครับ ยู เอ็น ก็รู้แล้ว นะครับเขมรมันไปไม่เป็นแล้วครับไปไม่เป็นแล้วนะครับแต่ขอให้เราหยุดยิงนะครับ แต่เดี๋ยวไอ้ทหารแนวหน้ามันยังมันเขี้ยวกันอยู่ เดี๋ยวมันก็พ่นกระสุนมาอีกพ่นกระสุนมาเราก็ต้องต่อ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็คงจะนัด เดี๋ยวก็คงจะนัดคุยกันใหม่นะครับอาจจะอีกสี่วันห้าวันนัดคุยกันใหม่นะครับตอนนี้ก็รบกันไปเรื่อยๆนะฮะ แต่คืนนี้โดยมารยาทก็ต้องหยุดยิงหน่อยนะครับ แต่ผมว่าตีหนึ่งเดี๋ยวแม่ในฮุนเซนยาหมดฤทธิ์ก็สั่งยิงอีกแหละ นะครับ ทหารมันรับคำสั่งฮุนเซนไง นะครับ คุณมาเน็ตลูกชายเป็นนายกก็จริงไป มาคุยกับไทย กลับไปพ่อจะด่าหรือเปล่ายังไม่รู้ว่ามึงไปคุยอย่างนั้นได้ยังไงนะครับมา ยาฮุนเซนกินยาอะไรผมคาดการเอาว่ากินยาบ้าเป็นโรคประสาทครับ เป็นโรคประสาทคนบ้าสงครามฮะ คนบ้าสงคราม เป็นโรคจิตเวชนะครับ คือ ที่ผมว่าฮุนเซนบ้า สงครามเนี่ย มันก็คงไม่แตกต่างกับผม นะครับ ผมเองเนี่ยแม้จะเกษียณมา จะสิบปีแล้วเก้าปีย่างสิบปีแล้วเนี่ยนะครับผมยังระมัดระวังมีเหตุตรงไหนยังอยากจะออกไปจับกุมคนร้ายอยากจะไปปะทะกับคนร้ายอยู่นะครับไอ้ฮุนเซนก็อายุแก่กว่าผมสองปีเองมันก็คงบ้าๆแบบผมอย่างนี้แหละนะฮะ และมันไม่ได้ไปเสี่ยงกับทหารด้วยนี่ นะครับ ถ้าเกิดไอ้ฮุนเซนมันมานั่งบัญชาการรบแบบนายพลเขมรที่ตุยไปนะ ผมจะว่าโอ้โหเฮ้ย ฮุนเซนนี่เขานักรบจริงเว้ย นะครับ แต่มันไม่ใช่ครับฮุนเซนมันไม่ใช่ เมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงมันก็อาศัยอยู่กับเขมรแดง เป็นพวกเขมรแดง และแม่งก็หักหลังเขมรแดงทรยศนะครับไปเข้ากับเวียดนาม นะครับและเป็นคนนำทางมาเป็นคนนำทางนะครับนำทางเอาเวียดนามมาตีเขมรแดง นะครับ เวียดนามเขาเห็นเป็นลูกกระจอก ก็เลยให้มีอำนาจนะครับเขาได้เป็นรัฐมนตรีตั้งแต่อายุยี่สิบกว่ามั้งฮุนเซนเนี่ยนะครับ ตอนหลังแม่น เลือกตั้งก็แพ้เขามันเลยปฏิวัติยึดอำนาจก็เลยฝ่ายตรงข้ามมันก็จัดการ จัดการฝ่ายตรงข้ามในกัมพูชานะครับ ก็มีอำนาจยืดยาวมาจะสี่สิบปีแล้ว นะฮะ ไว้ใจไม่ได้ครับผมมองนิสัยส่วนตัวแล้วเขาพร้อมที่จะหักหลังคนตลอดนะครับ พร้อมที่จะหักหลังคนตลอดตระบัดสัตย์ตลอดนะครับ น้ำท่วมเนี่ย ในขณะที่คณะรัฐมนตรีรองนายกหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนเดียวกันไง รองภูมิธรรมเป็นรักษาการนายกด้วยรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยรองนายกความมั่นคงด้วยก็ไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเขมรเรื่อง รบกับเขมร ส่วนไอ้กระทรวงอื่นเนี่ย ที่มันไม่ได้ไปวุ่นวายทางนี้ก็ไปดูแลชาวบ้านครับที่เขาน้ำท่วมเนี่ย นะครับที่เขาน้ำท่วมเนี่ย ชาวบ้านเขาก็แย่แล้วนะครับแม่นท่วมปีนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ เราก็พาเราไม่ได้หลับได้นอนไปด้วยนะต้องติดตามข่าวเพราะว่าผมจะมาถ่ายทอดข่าว ออกมาไลฟ์สดบอกกับท่านเนี่ยจะผิดพลาดก็ไม่ได้ นะครับจะผิดพลาดก็ไม่ได้นะครับ โอ้ยขอบคุณครับ คุณบาสอุตส่าห์ส่งของขวัญให้หกสิบเก้าบาทขอบคุณมากครับบาสขอบคุณมากเลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ สระบุรีฝนตกแรงมากเลยใช่ไหมฮะ ทหารไทยอยู่แนวชายแดนเนี่ยถึงจะประกาศกันตกลงกันแล้วนะครับไปคุยกันแล้วว่าหยุดยิงตอนเที่ยงคืนเนี่ยมันนอนไม่หลับแล้วครับ ต้องเฝ้าระวังตลอดนะครับ ปืนใหญ่ก็ต้องเตรียมกระตุกเชือกตลอดเลยครับ เพราะเดี๋ยวมันอารมณ์เสียมามันก็ปล่อยไอ้จรวดบั้งไฟมันไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พืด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 มาอีกพอพืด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 มาเราก็ต้องใส่ นะครับ ปืนใหญ่มันก็ตามมาพอปืนใหญ่มันตามมา เครื่องบินรบเราก็ต้องขึ้น นะครับเครื่องบินรบเราก็ต้องขึ้น โรงเรียนปิดไปก่อนครับไม่ต้องห่วงเรียนแล้วลูกนะครับ ถ้าจะนั่นครูอาสาก็ไปตั้งโรงเรียนในศูนย์อพยพเลยก็ได้ครับ สอนเด็กไม่ให้เด็กเหงาเอานะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องครับผมว่าเอาชีวิตรอดก่อนนะครับ เพราะประชาชนสูญเสียคนหนึ่งเนี่ย ทางรัฐบาลหรือฝ่ายทหารตำรวจก็ไม่สบายใจฮะ ไม่สบายใจ ลำบากครับอยู่แนวชายแดนนะพายุก็เข้าฝนก็ตกหนักนะครับ ของเรานี่